ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้โดยชอบใดโดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้ที่สนใจในใคร่ในการศึกษา ธรรมะ ใคร่ในการฟังธรรมะ ตอนที่แล้วนะตอนที่ผ่านไปทั้งสามตอนเนี่ย กล่าวไปถึงคลิปที่สองก่อนนะบรรยายผ่านไปถึง พรหมปริสัชชาภูมินะพรหมปุโรหิตาภูมิ และมหาพรหมาภูมิ และผู้บรรลุทุติยภูมิก็คือพรหมปริตตาภานะและอปมานาและอภัสราภูมินะ สำหรับผู้ที่บรรลุปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งเนี่ย ก็จะไปเกิดเป็นพระพรหมชั้นปริสัชชาภูมิต้องบรรลุปฐมฌานชั้นสามัญ หรือปริตตะนะแล้วทรงฌานไว้แล้วดับจิตตายลง อาจจะต้องไปเกิดเป็นพระพรหมชั้นปริสัชชาภูมิไม่อยากไปเกิดก็ต้องไปเกิดนะไม่อยากเป็นก็ต้องเป็นเพราะ เป็นอนันตริยกรรมนะเพราะเป็นอนันตริยกรรม เป็นกำหนักฝ่ายกุศลนะพรหมปริสัชชานี้ เป็นพรหมบริวารของมหาพรหมาภูมิและพรหมปุโรหิตาภูมิ ส่วนผู้บรรลุปฐมฌานชั้นมัชฌิมะนะคือชั้นกลางชั้นปานกลาง เมื่อดับจิตตายลงแล้วทรงฌานไว้ก่อนตายนะ การทรงฌานไว้ก่อนตายนั้นก็จะเป็นเรื่องยากยิ่งเราจะต้องหาวิธีการที่รักษาฌานไว้ จะไปอุบัติเกิดนะจะ อุบัติเป็นพระพรหมชั้นปุโรหิตาภูมินะเพราะเป็นกำลังฝ่ายกุศลเป็นอนันตริยกรรมนะไปเป็นพรหมชั้นกลางนะพรหม ที่ปรึกษาของพรหมมหาพรหมาภูมินะส่วนผู้บรรลุปฐมฌานชั้นปณิตะชั้นสูงสุดของปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งนะแล้วทรงฌานไว้โดยฌานไม่เสื่อมเมื่อดับจิตตายลง จะไปอุบัติเกิดนะเป็นพระพรหมชั้นมหาพรหมาภูมิ มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าประมุขผู้ปกครอง พรหมบริวารอีกสองชั้นที่ฌานต่ำกว่าตนก็คือพรหมปริสัชชาพรหมนะพรหมปโรหิตาพรหม พรหมทั้งสามสามชั้นนี้อยู่ในสถานที่เดียวกันแต่ แยกกันอยู่เป็นเขตๆไป ส่วนผู้บรรลุทุติยฌานนะหรือฌานที่สองนะชั้นสามัญเนี่ยหรือชั้นปริตตะ จะไปบังเกิดเป็นพระพรหมชั้นปริตตาภาพรหม เป็นพรหมบริวารนะหรือคอยรับใช้พระพรหมที่มีศักดิ์สูงกว่านะ สูงกว่าตนไม่อยากไปเกิดก็ต้องไปเกิดเพราะเป็นอนันตริยกรรมนะเป็น กรรมหนักฝ่ายกุศลนะผู้ส่วนผู้ที่บรรลุทุติยฌานนะหรือขั้นมัชฌิมะหรือขั้นปานกลาง เมื่อดับจิตตายลงแล้วทรงฌานไว้เนี่ยจะไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมชั้นอป มานานะอปมานา มีหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะของพรหมชั้นสูงกว่าตนก็คล้ายพรหมปุโรหิตานะพรหมปุโรหิตาก็คือเป็นที่ปรึกษาของพรหมชั้นสูง กว่าตนตนผู้ที่บรรลุ ทุติยฌานนะทุติยฌานขั้นปณิตะนะอ่าก็คือขั้นปณิตชั้นสูงสุดนะ จะไปบางอุบัติเกิดเป็นพระพรหมชั้นอภัสราพรหมชั้นอภัสราพรหมมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าประมุขผู้ปกครองในพรหม ชั้นผู้ที่บรรลุทุติยฌานนี้ การจะไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมนั้นสำหรับปุถุชนนะผู้ที่ยังรักการเป็นว่าแต่เกิดนั้น เป็นเรื่องยากยิ่งนะสำหรับคนที่ไม่สนใจเรื่องในเรื่องจิตวิญญาณนะซึ่งในโลกนี้มีคนสนใจเรียนรู้ค่อนข้างน้อยนะและเสียเวลาทำมาหากินนะต้อง มีเวลาศึกษามากขึ้นมากขึ้นนะเพราะการจะไปบังเกิดเป็นพรหมนะพระพรหมนั้น ถ้าคนเราเนี่ยทำสมถกรรมฐานเนี่ยจนได้ฌานที่หนึ่งเนี่ยที่สองที่ฌานสามฌานที่สี่ถึงถึงฌานที่แปดเนี่ยนั้น ต้องมีเวลาให้กับ มันเต็มที่นะให้กับการปฏิบัติเต็มที่เลยนะแล้วก็ต่อเนื่องนะยิ่งยุคปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการทำสมาธินะต่อการภาวนาไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐานมีมากมายหลายอุปสรรคตั้งแต่การงานการแข่งแย่งชิงดีแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันในทุกวงการนั้นมีมากขึ้นเว้นแม้แต่พระนะซึ่งพระก็อยากก็ขยับเข้าไปใกล้โยมแล้วนะไม่ ไม่มีอะไรที่ต่างจากโยมนักจะมีการอิจฉาริษยากันนะเข้าใกล้ความเป็นโยมเข้าไปทุกทีสังคมพระมีเพียงรูปแบบเท่านั้นนะคนเที่ยวหนาวในนะมีสันดานหมักหมมนะมีความเป็นอยู่เดียวชามีการกระทำที่ต้องปกปิดไว้ บางคนก็ปกปิดเมียบางคนก็ปกปิดการเงินสารพัดปกปิดเนี่ยและความเจริญทางเทคโนโลยีนะ เป็นอุปสรรคที่สำคัญยิ่งในการประพฤติธรรมนะยิ่งติดโซเชียลติดเฟซติดไลน์นี่ก็ยิ่งยาก นะพระบางรูปเนี่ยก็รู้นะแต่ก็มี คนที่บวชใหม่เนี่ยก็จะเจอพระเก่าๆนะพระ ที่บวชมาก่อนก็ทำให้ดูแล้วก็ทำตามก็ได้ทำตามกันมาจนจนเปิดเผย และประชาชนที่ญาติโยมนี่แหละพุทธบริษัททั้งหลาย เห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยเลยเป็นอุปสรรคที่ยากยิ่งนะต่อการปฏิบัติสมาธิเพื่อให้ได้ฌานหาทางแก้ไขให้ได้ก็คือละทิ้งอุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยีเสียไปอยู่เปล่าไปอยู่ป่าคนเดียวไปอยู่รูปเดียวได้หรือเปล่านะทำกันได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ก่อนจะไปรู้ถึงพรหมชั้นปริตตสุภาซึ่งซึ่งเป็นพรหมชั้นที่เจ็ดนะและ อัปปมาณสุภาเป็นพรหมชั้นที่แปดนะสุภกิณหาซึ่งเป็นพรหมชั้นที่เก้าของผู้เข้าถึงตติยฌานนะในฌานที่สามนะผู้เกิดฌานที่สามในแต่ละขั้นนะ เรามารู้จักตติยฌานกันก่อนนะคำว่าตติยฌานนี้แปลว่าฌานที่สามนะตติยฌานแปลว่าฌานที่สาม ตติยสมาบัติแปลว่าการเข้าถึงอารมณ์ของฌานฌานที่สาม ฌานที่สามนี้มีอารมณ์สองคือนะฌานที่สามนี้มีอารมณ์สองคือหนึ่งสุขนะได้แก่ความสุขที่ปราศจากปิตินะสุขนะได้แก่ความสุขที่ปราศจากปิติ คือความสุขทางจิตโดยเฉพาะ ไม่มีความสุขที่นั่งโดยกายนะไม่มีความสุขที่นั่งโดยทางกาย สองสองเอกคตามีอารมณ์เป็นหนึ่งที่ไม่มีอารมณ์ห่วงใยในใจเป็นอาการที่สงัดจากกายนะฌานนี้ท่านว่าเป็นฌานที่กายกับจิตแยกกันเด็ดขาดนะอาการของฌานที่สามนี้เป็นอาการที่จิตตัดปิตินะความเอิบอิ่มใจในฌานที่สองออกจะได้นะเมื่ออารมณ์จิตเข้าถึงฌานที่สามนี้ จะรู้สึกว่าอาการขนพองสยองเกล้าก็ดีนะน้ำตาไหลก็ดี กายโยกโคงก็ดีอาการสู้ต้าทางกายซ้ายกายเบากายใหญ่กายสูงจะไม่ปรากฏเลยนะมีอาการทางกายเครียดนะคล้ายกับใครมาจับมัดไว้จนแน่น หรือคล้ายหลักที่ปักจนแน่นนะไม่มีการโยกโคงได้ฉะนั้น จงจำไว้ตั้งแต่ฌานที่สองเป็นต้นมาไม่มีการภาวนาเลยนะไม่มีคำภาวนา ถ้ายังภาวนาอยู่และหูยังได้ยินเสียงชัดแต่ไม่รำคาญในเสียงก็ยังอยู่ในฌานที่หนึ่งอยู่ตั้งแต่ฌานที่สองเป็นต้นมาจะไม่มีการภาวนานะและเรื่องเสียงกับไม่มีความหมายคือไม่มีความสนใจในเสียงอีกเลย อาจารย์ที่หนึ่งเนี่ยยังรำคาญเสียงอยู่นะ อาแต่ฌานที่สองอาจารย์ที่สามเนี่ยก็จะไม่มี เสียงนะไม่มีเสียงรบกวนอุปสรรคนะซึ่งเป็นอุปสรรคของ ฌาน เสียงมีอยู่ก็เหมือนไม่มีเพราะจิตไม่รับเสียงลมหายใจจะค่อยๆละเอียดลงน้อยนะอ่อนและลอยลงทุกที ในขณะที่ฌานที่สามนี้นะลมหายใจยังปรากฏนะยังมีลมหายใจยังปรากฏอยู่แต่ก็รู้สึกเบาเต็มที่นะมีอาการคล้ายจะไม่หายใจ แต่พอแต่ก็พอรู้สึกนะน้อยๆว่าหายใจจิตสงัดนะไม่มีการหวั่นไหวนะ ไม่มืดนะไม่มีความพองอยู่ที่อารมณ์แน่นในสมาธิ มากจนรู้ตัวว่าอารมณ์แนบแน่นกว่าสองฌานที่ผ่านมา อย่างนี้ท่านเรียกว่าเข้าถึงฌานที่สาม ต้องฝึกการเข้าฌานออกฌานให้คล่องแคล่วว่องไวตามที่กล่าวมาแล้วก็คือฝึกให้เป็นวสีนะเข้าเข้าคล่องออกคล่องนะอุปสรรคของฌานที่สามนะ ก็คือปิตินะปิติอารมณ์ของฌานที่สองเนี่ย เป็นเส้นหนามของฌานที่สามเพราะฌานที่สามตัดปิติเสียได้นะแต่ถ้าอารมณ์ตกลงไปปิติก็จะปรากฏขึ้นนะถ้าปิติเกิดขึ้นเมื่อใดพึงทราบแต่ว่าขณะนี้อารมณ์จิตเคลื่อนนะจากฌานที่สามมาอยู่ระดับฌานที่สองแล้วถ้าปรากฏว่ามีการภาวนาด้วยแต่จิตยังไม่รำคาญในเสียงก็ยิ่งร้ายใหญ่ เพราะอารมณ์สมาธิ ไหลออกจนเหลือเพียงฌานที่หนึ่งท่านให้ระมัดระวังด้วย ด้วยการทรงสติสัมปชัญญะนะด้วยการทรงสติสัมปชัญญะ อย่าให้อารมณ์สมาธิรั่วไหลเป็นอันขาดเพราะเป็นอันตรายแก่ฌานที่สามนะเพราะจะเป็นอันตรายแก่ฌานที่สาม อานิสงส์ของฌานที่สามเนี่ยฌานที่สามถ้าทรงไว้ได้จนตายเนี่ยในขณะตาย ตายไปในขณะระหว่างฌานที่สามเนี่ยท่านว่าจะไม่หลงตายเมื่อมีชีวิตอยู่ ก็จะเป็นคนมีอารมณ์แช่มชื่นเบิกบานตลอดเวลาหน้าตาสดชื่นผ่องใส เมื่อตายแล้วฌานที่สามย่อมส่งผลให้ไปเกิดเป็นพรหมคือ ฌานที่สามชั้นปริตะนะคือชั้นสามัญหรือขั้นหยาบเนี่ย จะให้ผลไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่เจ็ดก็คือปริตตสุภาภูมินะฌานที่สาม ชั้นขั้นมัชฌิมะเนี่ยในระดับกลางนะให้ผลไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่แปดก็คือชั้นอัปปมาณสุภาภูมินะฌานที่สามนะฌานที่สามนะตติยฌานนะขั้นปณิตะนะขั้นละเอียดให้ผลไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่เก้าคือชั้นสุภกิณหาภูมินะจำไว้นะจำไว้ฌานที่สามนะที่เป็นฌานโลโลกียฌานนะ ให้ผลอย่างนี้ถ้าเอาฌานที่สามไปเป็นกำลังของวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาจะมีกำลังกล้านะตัดกิเลสให้เด็ดขาดได้โดยรวดเร็ว อาจได้บรรลุผลนะมรรคผลเบื้องสูงนะในชาตินี้นะโดยไม่ชักช้านัก ผลของท่านที่ทรงฌานที่สามไว้ ได้นะมีผลดังกล่าวมาแล้วนะก็ ถ้าจะเอาฌานที่สามเนี่ยไปเข้ากำลังวิปัสสนาก็จะเกิดมรรคเกิดผลนะเบื้องสูงบรรลุธรรมได้นะแต่ถ้าไปเดินเข้าไปอยู่ใน อ่าเป็นสมถกรรมฐานก็ ยังติดอยู่คือติดสมถะอยู่ก็คือจะไปเกิดเป็นพรหม พรหมอ่าต่อไปมามารู้จักชั้น อ่าพรหมชั้นที่เจ็ดก็คือพรหมของผู้ที่บรรลุตติยฌานนะขั้นปริตตะขั้นสามัญขั้นหยาบเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นพรหมในชั้นปริตตะสุภาภูมินะเรามารู้จัก พรหมโลกชั้นที่เจ็ดกันเลยว่า อ่าเป็นยังไงนะพรหมชั้นอ่าพรหมโลกชั้นที่เจ็ดเนี่ยมีนามว่าปริตตสุภาภูมิที่ได้นามเช่นนี้ ก็เพราะว่าพรหมโลกชั้นนี้เป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลาย ผู้มีความสง่าสวยงามแห่งรัศมีเป็นส่วนน้อย โดยเมื่อทำการแยกศัพท์ออกก็จะได้ดังนี้ ปริตตะนะบวกสุภานะบวกภูมินะปริตตะหมายถึงเป็นส่วนน้อย สุภา หมายถึงสง่าสวยงาม ภูมินะที่อยู่นะเมื่อมารวมกันเข้าก็เป็นปริตตสุภาภูมิ หมายถึงที่อยู่แห่งพระพรหมทั้งหลายผู้มีความสง่าสวยงามแห่งรัศมีเป็นส่วนน้อยนะก็คือ ปริตตสุภาภูมิเนี่ยเป็นพรหมที่มีรัศมีสวยงามแต่ยังน้อยกว่าพระพรหมที่อยู่เบื้องสูงนะคำว่าสุภาหมายถึงความสวยงามของรัศมีคือมีลักษณะเช่นเดียวกันกับรัศมีของดวงจันทร์เป็นความสว่างที่ไม่กระจัดกระจายออกจากกัน รัศมีรวมกันอยู่เป็นวงกลม พระพรหมทั้งหลายผู้สถิตอยู่ในปริตต สุภาภูมินี้ ย่อมมีความสง่าสวยงามแห่งรัศมีน้อย ถ้าจะถามด้วยความสงสัยในใจว่าที่ว่าพรหมปริตตสุภามีความสง่างามแห่งรัศมีน้อยนี้ น้อยกว่าใครนะคำวิสัชนาคลายความสงสัยในกรณีนี้ ก็มีว่าเราพรหม ปริตตสุภานี้มีความสวยงามแห่งรัศมีน้อยกว่า พระพรหมที่มีศักดิ์ศรีนะและมีชีวิตอยู่ในพรหมโลกชั้นสูงกว่าตนคือเราพระพรหมชั้น อัปปมาณสุภาสุภกิณหาซึ่งจะ กล่าวข้างหน้า จะอย่างไรก็ตามพระพรหมปริตตสุภาเหล่านี้ ก็ย่อมได้เสวยพรหมสมบัติเป็นสุขตามสมควรแก่พรหมวิสัยทุกประการทั้งนี้ก็เพราะว่า พระพรหมแต่ละองค์เป็นผู้ซึ่งสถิตอยู่ณพรหมวิมานแห่งตนในพรหมโลกชั้นนี้ ล้วนแต่เป็นผู้มีคุณวิเศษโดยได้เคยเจริญภาวนา ภาวนากรรมนบำเพ็ญสมถกรรมฐานจนได้บรรลุตติยฌานชั้นปริตตะนะคือชั้นสามัญกันมาแล้วทั้งสิ้น จึงได้มี โอกาสมาอุบัติเกิดในถิ่นพรหมโลกแห่งนี้เสวยปราณีตสุขอันเป็นพรหมสมบัติแสนจะประเสริฐนักหนา ตราบเท่าจนกว่าจะถึงปริตตสุภาพรหมมายุขัยนะคือถึงหมดสิ้นอายุขัยของพรหมนะ พรหมชั้นปริตตสุภาพรหมเนี่ยอายุของพระพรหมชั้นนี้เนี่ยมีประมาณเท่าใดอายุของพระพรหมชั้นนี้มีประมาณสิบหกมหากัปนะมีประมาณสิบหกมหากัปนะต่อไปก็จะเป็นการเล่าถึงฌานอ่าฌานที่สามนะของผู้บรรลุฌานชั้น มัชฌิมะคือชั้นปานกลางจะต้องไปอุบัติเกิดเป็นพรหมในชั้นอัปปมาณสุภาภูมินะเป็นพรหมโลกชั้นที่แปดนี้มีนามว่าอัปปมาณสุภาภูมิ ที่ได้นามเช่นนี้ก็เพราะว่าพรหมโลกชั้นนี้เป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลาย ที่มีความสง่างามแห่งรัศมีมากมายไม่มีประมาณ โดยเมื่อทำการแยกศัพท์ออกก็จะได้ดังนี้ อัปปมาณะนะบวกคำว่าสุภาบวกคำว่าภูมิ อัปปมาณะ หมายถึงมากมายไม่มีประมาณ สุภาหมายถึงสง่าสวยงามภูมิหมายถึงที่อยู่ เมื่อรวมกันเข้าก็เป็นอัปปมาณสุภาภูมิ ที่อยู่ หมายถึงที่อยู่แห่งพระเหล่าพระพรหมทั้งหลาย ผู้มีความสวยสง่างามแห่งรัศมีมากมายไม่มีประมาณ ผู้มีความสวยสง่างามแห่งรัศมีมากมายไม่มีประมาณ พระพรหมทั้งหลายผู้สถิตอยู่ในอัปปมาณสุภาภูมินี้ ย่อมมีความสง่างามสวยงามและแห่งรัศมีซึ่งซ่านออกจากกายตัวมากมายสุดประมาณ สวยพรหมสมบัติเป็นสุขแต่สมควรแก่พรหมวิสัยโดยสมบูรณ์ทุกประการ ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาพระพรหมแต่ละองค์นั้นผู้ซึ่งสถิตอยู่ณพรหมวิมานแห่งตนในพรหมโลกชั้นนี้ ล้วนแต่เป็นผู้มีคุณวิเศษโดยได้เคยเจริญภาวนา บำเพ็ญสมถกรรมฐานจนได้บรรลุตติยฌาน ชั้นมัชฌิมะคือขั้นปานกลางมาแล้วทั้งสิ้น จึงได้มีโอกาสมาอุบัติเกิดขึ้นในถิ่นพรหมโลกแห่งนี้เสวยปราณีสุขอันเป็นพรหมสมบัติแสนจะประเสริฐหนักหนาตราบเท่าจนกว่าจะถึงอปมาณสุภาพรหมายุไข อายุของพระพรหมในชั้นนี้อายุของพระพรหมในอปมาณสุภาพรหมนี้อายุของพระพรหมนี้ชั้นนี้เนี่ยมีประมาณเท่าใด อายุของพระพรหมชั้นนี้เนี่ยอปมาณสุภาพรหมเนี่ยมีประมาณสามสิบสองหมากับนะมีประมาณสามสิบสองหมากับโอ้นับว่ายืนยาวยิ่งนัก คงปานีตนะคงสวยงามกว่าและอายุยืนกว่าเทวดามากมายนะ ต่อไป อ่าก็ถึงข่าวที่ ที่จะบรรยายใน ถึงผู้ที่บรรลุนะที่บรรลุตติยาจารย์หรือฌานที่สามนะหรือฌานที่สามชั้นปานีตนะชั้นสูงสุดเลยจะไปบังเกิดพรหมเป็นพรหมชั้นสุภกิณหาภูมินะเป็นพรหมชั้นสุภกิณหาภูมิ พรหมโลกชั้นที่เก้ามีนามว่าสุภกิณหาภูมิที่ได้นามเช่นนี้ก็เพราะว่าพรหมโลกชั้นนี้ เป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลาย ผู้มีความสง่าสวยงามแห่งรัศมี ที่ออกสลับปะปนกันไปเสมอนะที่ออกสลับปะปนกันไปเสมอ ตลอดทั่วสรีระกายโดยมีการทำการแยกศัพท์ออกมาก็จะได้ดังนี้ สุภะนะ บวก อากินหะนะบวกภูมิคำว่าสุภะหมายถึง ความสง่าสวยงามแห่งรัศมี อากินหะนะหมายถึงสลับหรือคะปะปนกัน ภูมินะหมายถึงที่อยู่ เมื่อรวมกันเข้าก็เป็นสุภกิณหาภูมิ หมายถึงที่อยู่แห่งพระพรหมทั้งหลายผู้มีความสง่าสวยงามแห่งรัศมีที่ออกสลับปะปนไปอยู่เสมอตลอดสรีระกาย พระพรหมทั้งหลายผู้ที่สถิตอยู่ในสุภกิณหาภูมิย่อมทรงไว้ซึ่งรัศมีนานาพันธ์แผ่ซ่านออกจากสรีระสลับปะปนกันเสมอเป็นนิจ เป็นที่น่าเพ่ง พิจารณานักหนา สวยพรหมสมบัติอันยิ่งใหญ่ทรงหมายศักดิ์ตามสมควรแก่พรหม พรหมวิสัยนะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาพระพรหมมเหสักแต่ละองค์นั้น ที่สถิตอยู่ในพรหมวิมานของตนแห่งตนในพรหมโลกชั้นนี้ ล้วนแต่มีคุณวิเศษโดยได้เคยเจริญภาวนา กรรมนะบำเพ็ญสมถกรรมฐานจนได้บรรลุตติยฌานชั้นปณิตะ คือชั้นปณิตสูงสุดมาแล้วทั้งสิ้นจึงได้มีโอกาสมาอุบัติเกิดใน ถิ่นพรหมโลกแห่งนี้เสวยประณีตสุขนะอันเป็นพรหมสมบัติแสนจะประเสริฐนักหนา ตราบเท่าจนกว่าจะถึงสุภกิณหภูมิพรหมายุไข อายุของพระพรหมในชั้นนี้เนี่ยในชั้นสุภกิณหาภูมิเนี่ยอายุของพระพรหมชั้นนี้มีประมาณเท่าใดอายุของพระพรหมชั้นนี้มีประมาณหกสิบสี่มหากัปนะอายุของพระพรหมชั้นสุภกิณหาภูมิมีประมาณหกสิบสี่มหากัป ตติยฌานภูมินะอยู่ห่างจากทุติยฌานภูมิห้าล้านห้าแสนโยชน์นะห้าล้านห้าแสนโยชน์ลอยอยู่กลางอากาศในพื้นที่เดียวกันนะแบ่งเป็นเขตเหมือนเหมือนทุติยฌานภูมิ พื้นที่ตั้งเสด็จไปด้วยรัตนะทั้งเจ็ดนะพังพร้อมด้วยทิพยสมบัติ มีวิมาน สวนสระบกกรณีและต้นกัลปพฤกษ์เป็นต้น ปริตตสุภาพรหมก็มีตำแหน่งเท่ากับปริสัทธพรหมนะอปมาณสุภาพรหมเท่ากับปริปุโรหิตพรหมสุภากิณหพรหมเท่ากับมหาพรหมนะก็จำง่ายๆดังนี้ อันหนึ่งอันหนึ่งนะมีข้อที่พึงทราบไว้ในที่นี้ ที่ว่าพรหมโลกทั้งสามชั้นคือพรหมโลกชั้นที่เจ็ดเนี่ยคือปริตตสุภาภูมิ โลกพรหมโลกชั้นที่แปดอปมาณสุภาภูมิพรหมโลกชั้นที่เก้าสุภกิณหาภูมิพรหมโลกทั้งสามชั้นนี้ความจริงแล้วตั้งอยู่ณพื้นที่ระดับเดียวกันแต่แยกสถานที่เป็นสามเขตนะเป็นที่อุบัติเกิดและเป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลายผู้ได้สำเร็จตติยฌานแต่ละประเภทโดยมีกำหนดเป็นกฎตายตัวว่า ปริตตสุภาภูมิเป็นเขตอุบัติเกิดและสถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลายผู้ได้สำเร็จตติยฌานหรือฌานที่สามขั้นขั้นปริตตะนะหรือขั้นสามัญ ส่วนอัปปมาณสุภาภูมิเป็นเขตที่อุบัติเกิดนะ และสถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลายผู้สำเร็จตติยฌานขั้นมัชฌิมะหรือขั้นปานกลางนะ สุภกิณหาภูมินะเป็นเขตที่อุบัติเกิด และสถิตที่อยู่แห่งพระพรหมทั้งหลาย ผู้มเหสักเป็นใหญ่เป็นมุขแห่งเหล่าพระพรหมในชั้นตติยฌานนี้ เพราะท่านได้สำเร็จตติยฌานนะชั้น ปาณิตคือชั้นปาณิตสูงสุดเลยนะ ด้วยประการราชนี้อาตมาก็ บรรยายพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติการแสดงธรรมเทศนาแม้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปก็ฟังในคลิปที่เก้าอ่าคลิปไอ้คลิปที่ห้านะคลิปที่ห้าต่อไป อ่าวันนี้ก็ขอจบยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอสวัสดี ขอนอบน้อม